สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของโอชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูการเลื่อนช่วงล้อนะครับของ เอฟ ซี เก้า เจ ครับ เนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนจาก เลื่อนช่วงล้อจาก สี่เมตรสามสิบห้า เป็น สี่เมตรเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นตัวยาวสุดของฮีโน่ครับ ต่อคัสซีไปอีก เก้าสิบเก้า เซนนะครับ ให้มันตรงตามสเปคศูนย์นะครับนี่ นี่คือเต้าแหนบ หลังด้านหน้านะครับ ตัวหน้านะครับ เราจะย้ายมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ขยับมาที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ เจาะเรียบร้อยครับ เหลือเจาะตัวนี้เป็นรูที่เป็นอ่าเขาเรียกว่ารูสลักนะครับ สลักแหนบครับ นะครับตำแหน่งรูเต้าแหนบนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับปั๊บนี่นะครับ เจาะเรียบร้อยครับ เหลือ อ่า รูสลักแหนบอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นเต้าแหนบหลังตัวหน้า ตัวนี้เป็นเต้าแหนบ หลังตัวหลังนะครับนี่นะครับ เจาะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เขากำลังจะทำ อะไรกันนะครับ นี่นะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดู สลักแหนบนะครับ ตัวหลังนะครับ แหนบหลังตัวหลัง นะครับเต้าแหนบหลัง ตอนนี้ เต้าแหนบหลังตัวหน้านะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ เต้าแหนบหลัง ตัวหลังของเดิมนะครับ ตัวใหม่เราจะย้ายมาอยู่จุดจุดนี้นะครับ นี่นะครับ หกสิบสี่เซนครับ แล้วต่อคัสซีไปอีก เก้าสิบเก้าเซนนะครับ จากจุดนี้ไปนะครับ เก้าสิบเก้าเซนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูกันว่าวิธีต่อจะต่อกันยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นี่นะครับ เดิมจะเป็นรูแบบนี้ครับ เราก็เจาะให้ครับ โดยการใช้ เราไม่ได้ใช้แก๊สไม่ใช้พลาสมานะครับ เพราะว่ามันรูมันเล็ก โอกาสมันจะกลมกลมมันก็ยากนะครับ ผมจึงเลือกใช้โฮซอครับ โฮซอ โฮ โฮนก็คือรูนะครับ ซอก็คือเลื่อยครับ เลื่อยซอครับ ทำไปเรื่อยๆก็คือทำไปซอซอครับ นะครับ เราจะมาร์คตำแหน่ง center นะครับ หรือว่าพูดตามภาษาไทยคือตำแหน่งศูนย์กลางครับบันเด center พุนเด นะครับเราจะไปดูกันเลยครับ นี่ครับบ๊อบ กวนหินแล้วกวนขึ้นเลยครับ สว่านตัวนี้ตัวใหญ่มากมันต้องจับสองคนนะครับจับคนเดียวเดี๋ยวฟาดครับ ทำแขนหักได้นะครับนี่ เดี๋ยวทะลุแล้วครับผม
ล่างล่างล่าง
นาน
เรียบร้อยดอกสว่าง
ว้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
นะ ไหน
นี่นะครับเศษที่เราใช้โฮซอเจาะครับ มันก็จะขาดมาลักษณะนี้ครับกลมมากครับ ครับ นี่ครับ ปั๊บจุดนี้นะครับ ขาดออกไปครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
มันต้องดูดน้ำหลายๆโดนนี่โดน
เนี่ยเราเราเจาะมันก็จะมี เศษที่เย็นออกมาเราก็ต้องใช้ หินเจียตัวเล็กครับลูบๆหน่อยครับให้มันให้มันเรียบนะครับเวลาเราประกบแผ่น ซับเข้าไปมันจะได้สนิทนะครับ นี่นะครับ พอเราเจาะรูได้ที่ครับแล้วก็ ประกอบเต้าแหนบเข้านะครับ โดยมีใส่แผ่นซับด้านในก่อนนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหม มืดๆหน่อยนะ มันจะมีแผ่นซับ นะครับเรื่องฝั่งนี้ครับนี่มันจะเป็นแผ่นซับนะครับ แล้ว ประกอบเต้าแหนบเข้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึด ยึดน็อตไว้ก่อน เนี่ย อันนี้ยึดน็อตไว้นะครับ หนึ่งตัวนี้ก็ยึดน็อต ให้มันชิดนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ หมุดย้ำนะครับ หมุดย้ำแบบนี้นะครับ หมุดที่เรายังไม่ย้ำจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ประกอบหมุดย้ำเข้าไปครับให้ครบ
หัว
เห็นไหมครับรูรูมันจะตรง กับที่เราเจาะเป๊ะเลยนะครับ ดูแผ่นซับข้างในครับตรงกันเป๊ะทุกรูเลยนะครับสังเกตดูครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรู อ่าชิ้นเดียวนะครับมันเป็นสองสองชิ้นประกบกันนะครับคือตัวคัสซีแล้วก็ตัวแผ่นซับด้านในนะครับ จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ ทะลุมองไปเหมือนในกระรูเดียวกันเลยนะครับ เพราะการเลื่อนช่วงนี่เห็นไหมเต้าแหนบมันจะเอียงนะครับ ไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยการการเลื่อนช่วงล้อเราจะต้อง ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดถึงถึงไม่ผิดพลาดเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีผลต่อระบบการขับขี่นะครับ จะทำให้กินยางมั่งนะครับวิ่งไม่ตรงมั่งครับ สังเกตง่ายๆถ้าเรา มันจะเป็นลักษณะอ่าเหมือนกับสะดือสะดือแหนบขาดนะครับรถจะวิ่งเอียงข้างครับแล้วก็จะทำให้
แกะลูกเป็นหมู
การขับขี่ของเรานี่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรการขับขี่มันมันไม่สมดุลเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
เหมือน
สิ้นเปลืองยางครับยางก็จะสึกเร็วครับ
ใช้หมอใช้หมอ
เพราะฉะนั้นการเลื่อนเลื่อนช่วงล้อต้องให้ เป๊ะที่สุดเลยครับ ผิดพลาดน้อยที่สุดถึงพยายามจะไม่ให้มีความผิดพลาดเลยครับ ก็เจาะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ครับ นี่ครับเป็นซับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับนี่ เห็นไหมครับ ดูรูครับตรงกัน เป๊ะทุกรูครับ
ครับ
นี่ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการ ประกอบเข้านะครับ เดี๋ยวถึงตอนย้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พาอ่าทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ
มันโค้งเนี่ยมันโค้ง
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ เข้ามารับชมครับผมถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
เนี่ยมันโค้ง
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ